สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ ผมก็จะมาเล่นเจ้าปืน T951 นี่เลย ปืนกระบอกนี้ผมแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว ปืนนี้ก็ ดีอยู่นะ ผมใช้แต่ เห็นไม่ค่อยมีคนเล่นสักเท่าไหร่ ผมว่าเป็นปืนที่ดีอยู่เลยกระบอกหนึ่งเอาไปเล่นได้แถมตอนนี้ มีกระสุนสายข่าวอยู่ด้วย สามารถช่วยประหยัดเงินซื้อกระสุนได้เยอะเลย ของแต่งก็ตามนี้ที่ผมกดให้ดูเลยแม็กผมก็จะใช้เป็นแม็กใหญ่ กันกระสุนหมด <laughs> บางทียิงเพลินๆแล้วกระสุนหมด โอเค งั้นก็เดี๋ยวไปรับชมเกมแรกกันเลยนะครับ ในเกมแรกผมก็เกิดตรง บ้านพัก ผมคงไม่ไปเปิดเซฟหรอกเพราะว่ามันอยู่ตรงจุดเกิดพอดี คือเราได้ของแดง <laughs> นี้ซวยเลย <laughs> เอาไว้เราไปเปิดที่จุดใกล้ๆทางออกดีกว่า เพราะว่าตรงจุดทางออกมีจุดซื้อขายผลผลิตอยู่ กอง น้ำตาล อุ๊ย สี่ช่อง หุ้ย โอ้โห ของทองมา <laughs> ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าตัวเกมนี้จะ drop ของทองของม่วงออกง่ายมากเลย อันนี้กล่องดำไหนดูซิโหได้วิดีโอ <laughs> แต่เป็นของแดงนี่ผมเตรียมถอดกระเป๋าเลย โอเค ไม่มีอะไรละ ไปด้านล่างดีกว่า ในห้องนี้ต้องมาเช็คนะ เพราะบางทีใน เสื้อกับในกระเป๋าบางทีจะเจอกุญแจ ราคาแพงๆอยู่ ผมเคยได้มาอยู่ อันนี้ก็เกลือเอ้ยแต่ได้น้ำแฮะ เก็บไปหน่อยดีกว่า เพราะหมด 80,000 นี้ต้อง มีอาหารเตรียมพร้อม <laughs> ต้องมีอาหารให้เตรียมพร้อม บางทีถึงช่วงที่ว่าเราต้องดักจริงๆอ่ะ ถ้าเราไม่มีอาหารนี้เกิดหิวขึ้นมานี่แย่เลย แล้วก็อีเวนต์นี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าอีเวนต์นี้จะ drop พวกอาหารแล้วก็ระเบิด กล่องเขียวดูซิได้ซับแฮะ โอเค ไอช่วงเนี้ยที่มันเป็นอีเวนต์เนี่ย มันจะได้ไอตู้เย็น โอ้ <laughs> พอบอกว่าอยากจะได้อาหารนี่เต็มเลย <laughs> ดักสบายเลยเนี่ยรอบนี้ โอเค ไปบ้านกลางดีกว่า โอ้บ้านกลางก็ไม่ทันเพื่อน <laughs> airdrop ก็เกลือ มาเล่นโมเตลดีกว่า อันนี้ต้องเช็คด้วยนะ ตรงนี้บางทีเราจะเจอแบบว่าพวกอยู่เป็น sniper เตรียมเล็ง <laughs> เนี่ย แถวๆนี้แหละที่เราต้องเช็ค ผมเคย เห็นเพื่อนโดนยิงอยู่นะ ตอนเพื่อนกำลังจะออกอะ โดน sniper ยิงมาเปี้ยงเดียว <laughs> จุดจ่ายตังค์เสียดายทางออกเลย นิ่งๆ bot นิ่งๆ นั่นแหละหนึ่งนัด <laughs> ดูสิมีใครมาหรือเปล่าแต่ผมว่าคงยังไม่มีหรอกมั้ง เพื่อนเรายังอยู่บ้านพักหนึ่งคน ตอนนี้เพื่อนเราเข้าโมเตลกันแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอุ้ยมีคืนด้านหน้าแฮะ คืนด้านหน้า คนหรือเปล่าอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือเปล่าเดี๋ยว เช็คดูดีๆก่อน ไปเลยดีกว่า <laughs> ไปเลยดีกว่าไปล่อตีนหน่อยดีกว่า ยิงมายิงมา ยิงเปล่ายิงเปล่า ยิงเปล่าไม่ยิงก็ดีเปิดกล่องดำหน่อยดีกว่า เผื่อเจออะไรดีๆสักหน่อย ปืนยาวเหรอผมว่า M16 แน่ๆเลย ไม่ต้องไปคาดหวังมาก <laughs> อุ้ย เฮ้ย MK14 โอ้โหผม ว่าผมไม่อยู่แล้ว <laughs> ผมว่าผมไม่อยู่แล้ว มีทั้งวิดีโอมีทั้ง MK14 ไป ออกถอดกระเป๋าดีกว่า ไม่โลภไม่โลภ ไม่อยากเอา MK14 ไปเสี่ยงปืนดีปืนแรง ปืนดีปืนแรงจะให้ตกไปอยู่ในมืออีกศัตรูไม่ได้ ไปเตรียมออกดีกว่า เดี๋ยวผมไปหลบอยู่ตรงไอ้กระต๊อบเล็กๆตรงปืนใหญ่ดีกว่า ก็เป็นที่รู้กันนั่นแหละ <laughs> ว่าผมอัตรารอดชีวิตเป็นยังไง แล้วยิ่งเล่นไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ล่วงแน่ๆปืน โอ้ยบอทอีเวนต์ โอเคถึงแล้วดีนะเนี่ยที่ผมใส่สายโยงบ่าแบบ4ช่องมาไว้ เข็ดตั้งแต่เมื่อคราวก่อนที่ทำล่วงของแดง โอเคถึงเวลาแล้วไปเลย ไปเลยได้ออก120,000สบายใจอยู่ ไม่มีดักนะไม่มีดักนะ โอเคทางสะดวก To the style u s t บายบายเพื่อน ไว้เจอกันเมื่อระบบต้องการ <laughs> ไปแล้ว120,000เกมที่2ผมเกิดโกดังด้านบนโอเคก็วิ่งเข้าโกดังเลย ตรงนี้บางทีก็ต้องระวังด้านหลังเหมือนกันนะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหของม่วงวางเต็มเลย บางทีเกิดตรงจุดนี้ก็ต้องระวังโกดังด้านล่างเหมือนกันนะเพราะว่ามีคนเกิดได้เหมือนกัน ของม่วงเกิดเต็มเลยโอ้โห เยอะจัด ตรงนู้นก็มีเป็นกองเลย <laughs> โอ้โห ออกอีกแล้ว เนี่ยเต็มเลย <laughs> เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาอะไรไปดี เอาไอ้เครื่องหนีบไฮดรอลิกนี้ไปแน่นอน เพราะว่าผมจะเอาไปแลกไอ้ปืน AX เก็บเอาไปแลกปืน AX โอเค เก็บอะไรไม่ได้ละ ไม่มีละ เดี๋ยวบอกเพื่อนหน่อยว่าตรงนี้มีทรัพยากร เพื่อนเจอเหรอ เจออะไรอ่ะ ตรงนี้ ช่วงนี้ผมแนะนำว่าให้วิ่งออกมาแล้วก็วิ่งเข้าตรงโขดหินก่อนเลย อย่าวิ่งตรงไป airdrop โดยเด็ดขาด เพราะว่าเราจะโดนดักได้ ช่วงนี้คนดักเยอะมาก ยิ่งเป็นโหมดโซโล่ด้วยแล้ว โอ้โห ผมโดนบ่อยมากอะตรงข้างในเฮลิคอปเตอร์อะที่ว่ามันจะมีช่องว่างๆหน่อยด้านบนอะ นั่นแหละผมโดนอ๋อโอเคเพื่อนเปิดไปละ กองเขียวด้านบน ดูซิได้อะไรเอ่ย ได้เป็น AR57 อีกไหมนะ <laughs> ไม่ใช่ โอ้โห เกลือ <laughs> เคยได้ AR57 แล้ว คิดถึงเลย <laughs> เฮ้ย โอ้เพื่อนเราเล่น MK เลยเหรอ โอเค ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าผมเคยโดนอีกแล้ว โดนตรงโขดหิน พวกล่อซื้อให้เรามาเปิดกล่องอันนี้ อันนี้เกลือ กล่อง อีกอันนึง อู้ด้านบนมีของม่วง ขอกระสุน4หน่อย กระสุน3ก็ได้ อุ้ย ได้แล้ว โอ้โห ได้มา2กองแฮะ เดี๋ยวทิ้งถุงซีเมนต์ออกอันนึง แล้วก็เก็บนาฬิกา กองเขียว กองเขียวมีอะไรเอ่ย กระสุนลูกซองกับเชือกเหรอ โอเค กล่องดำ ผมจะว่า ผมจะบอกไป ไม่ใช่สิ ผมกะว่าจะบอกว่ากล่องเขียวเนี่ย ตรงทางออกเส้นยาวตรงจุดที่ผมเกิดอะ ที่มันเป็นทางออกยาวๆ ที่มันจะว่ามี airdrop แล้วก็มีกล่องเขียวอะ ผมเคยได้ Target Mod อะ ของแดง4ช่องอะ จากกล่องเขียวตรงนั้น <laughs> ดวงดีมากเลย อันนี้ โอเค เดี๋ยวทิ้งปูนซีเมนต์ออกแล้วกัน แต่น่าเสียดายที่ผมเล่นนอกรอบเนี่ยสิ เลยไม่ได้อัด โอเค เกลือ airdrop ไหนดูซิ airdrop ปิดอยู่ด้วย โอ้ ยาเขียว ระเบิด แล้วก็พันแผลแบบเต็มๆ เดี๋ยวเก็บ ระเบิดไปแล้วก็พันแผลสลับ เดี๋ยวผมไปคอกม้าดีกว่า เช็คดูก่อน ไม่น่ามีนะ โอเค มาถึงแล้ว มีเสียงคลื่นด้านบน คลื่นด้านบนนี้ไม่แน่ใจแฮะว่าเป็นบอทหรือว่าเป็นคนเดี๋ยว โอเค เป็นคน <laughs> โอเค เป็นคน ถ้าเป็นบอทจะร้องอยู่ ไม่เอาดีกว่า ไม่เข้าตรงนี้ ตรงนี้มันเล็งเรา มันเล็งยิงเราได้ เดี๋ยวเข้าตรงด้านหลังดีกว่า สวัสดี บอทโดนยิงตาย ตายไปไหนนี่วะ โอ้โหดูดูโอ้โหโอ้โห สามคน <laughs> สามคนเลย ไหนดู replay หน่อยสิ โอ้โห นี่ไงตัวนี้ปืนอะไรอ่ะ แล้วเขาก็จะโดดลงมา นี่ไงเรายิงกับตัวด้านล่างอยู่ โดดลงมาก็จ้าเอ๋ <laughs> โอ้ RPK นี่ว่า โอ้โห มา3คนขนาดนี้คงจะรอดหรอก เกมที่3ผมก็เกิดฝั่งซ้ายสุด เดี๋ยวเช็คดูก่อนเลย <laughs> ต้องเช็คดูให้ดีๆ ไม่มี โอเค ไม่มีแน่นะ ไม่ใช่อยู่ๆยิงโป้ง <laughs> ไปดีกว่า เดี๋ยวไปฟาร์มด้านในหน่อยดีกว่า แต่ไม่น่าทันเพื่อนแล้วแหละ เดี๋ยวเช็คดูตรงนี้หน่อยดีกว่า ถ้ามีบอทเกิดตรงสะพานแสดงว่าไม่มีคนอยู่ มีบอทเอ้ย บอทเล็งแฮะ บอทเล็ง แต่จะเล็ง เอ๋ด้านในมีคนเหรอ ไม่แน่ใจ อัดแก้ปวดเลยดีกว่า <laughs> ไม่แน่ใจ เดี๋ยววิ่งไปดูเลยดีกว่า แต่ผม ไม่มั่นใจแฮะว่าจะมีคนเกิดหรือเปล่า เพราะว่าบอทตรงสะพานเล็งไป ไหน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  มีคลื่น สวัสดี โอเค <laughs> ไอ้บอท ไอ้บอทนี่หว่า โอเค กล่องแดง ด้านในนั้นผมฟาร์มไม่ได้อะไรดีๆเลย ก็เลยตัดมานี่เลย อู้ ได้ของม่วงอยู่ กล่อง เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้อะไรนะ กระเป๋ากีฬา โอเค เกลือ มาต่อที่คอกม้าเลยดีกว่า แต่น่าแปลกแฮะ เพื่อนเรามาถึงก่อนแล้วทำไมถึงไม่มาเปิดกล่อง ไหนดูซิ โอ้โห <laughs> เอ้ย ได้กิบมือสามเหลี่ยม กล่องแดง กล่องอีเวนต์ ก็คงมีน้ำกับระเบิดให้ แล้วก็เงินนิดหน่อย โอเค มีเงินให้ด้วย ไม่น่ามีใครมานะ กล่องเขียว กล่องเขียวยังไม่เปิด แต่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนผมเปิดเซฟไปหรือยัง เดี๋ยวไว้ค่อยขึ้นไปดู อุ้ย โอเค เชือกพาราคอต <laughs> เฮ้ย โอ้โห เสียงยิงแบบนี้
Enemy detected.
รอเลย
Understood.
<laughs> เดี๋ยวรอเลย รอเลย ยังไงก็ต้องมา
Understood.
นี่ไง วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่ไหน เฮ้ย เข้ามาแล้วเหรอ เฮ้ย ลุก <laughs> เฮ้ย โอ้โห เข้ามาไวแท้ ไหนดูรีเพย์หน่อย ทำไมมาไวจัง นี่เขาวิ่งมา นี่ไงเขาเห็นคลื่นเราแวบเดียวเอง แวบเดียวเอง <laughs> แล้วก็รู้ว่าอยู่ด้านใน นี่ไง เอ้ย <laughs> ยิงไม่ทัน โอ้โห ปืน G3 น่าจะเข้าหัวเราพอดีเลย ในเกมที่ 4 ผมเกิดตรงด้านล่าง ตรงสุสาน แล้วก็วิ่งไปโมเตลเลย ไปเปิดห้อง 201 ดีกว่า ห้อง1ล้านผมไม่เปิดแน่ๆ ถึงแล้ว ไหนดูซิ มีอะไรอยู่ด้านในเอ่ย ขอของแดงสักชิ้นหน่อย <laughs> ใส่กระเป๋าแล้วได้ อุ๊ย สิงโต โอ้โห แบตเตอรี่ <laughs> เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเพื่อน เข้ามาทำไม ไอ้ โอ้โห ไอ้หนุ่มเอ้ย ถ้ามีของทองอยู่ในกระเป๋าอ่ะ เจอพวกไม่เคารพห้องกุญแจอีกแล้ว แถมเป็นคนไทยด้วยนะ เอ้ย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวฟาร์มด้านล่างเสร็จ เดี๋ยววิ่งไปออกเลยดีกว่า ขืนอยู่นานแล้วเราได้ของดีๆแล้ว โดนแย่งแน่นอนเลย <laughs> กระเป๋าขาว โอเคได้ของม่วง อู้ 2ชิ้นเลยแฮะ เก๊ เก๊ เก๊คิดเงิน เก๊คิดเงิน รีบเก็บรีบไปดีกว่า โอเค เงินนิดหน่อย เดี๋ยวไปห้องอันนั้น ถอย ถอยไป ห้องอันนี้ ต้องให้แน่ใจนะ ห้องอันนี้ ต้องมาเช็คบ่อยๆ เพราะว่าบางทีจะได้กุญแจ แต่ผมยังไม่เคยได้นะ กุญแจ แต่เห็นว่าคนอื่นเคยได้กันอยู่ ไม่มีแฮะ ชั้นที่3 ไหนดูซิ โอ้โห เกลือ <laughs> อันที่2ไม่มีนะ โอเค ใน PC ดูสิ อู้แรม อู้ GPU แจ๋วดิ แล้วก็ GPU แบบไอ้นี่หนึ่งช่อง <laughs> โอเค โห ของม่วงออกดีมาก ของม่วงของทอง โห ผมคาใจห้องกุญแจนั้นเลยอะ ไอในห้องกุญแจนั้นของผมอะถ้าเกิดได้ AED มาโหแพงๆเลยนะน่ะ เดี๋ยวมาวิ่งออกที่ห้องนี้ เดี๋ยวเช็ค search code ดูก่อน ขอกุญแจหน่อย อุ้ยสี่ช่อง โอ้โห อัลบั้มสแตมป์ <laughs> โอ้โห รอบนี้ของทองของม่วงออกดีจัดๆเลย เก็บเก็บเก็บ คิดหนักเลยแฮะ แม็กฟอร์ผมก็อยากได้ไปนะ เพราะว่าแพง โอเค อันนี้ก็ของม่วงอีก โอ้โห โอ้คิดหนักเลย <laughs> เดี๋ยวกินแก้ปวดแล้วก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งช่อง อย่าบอกนะว่าในกระเป๋าสีขาวนั่นก็จะมีของม่วงอีกอะ <laughs> ไหน ดูซิ นั่นไง <laughs> อู้กุญแจดอกที่สอง โอ้โห คิดหนักเลย <laughs> คิดหนักแล้ว โอเค ไปเลยดีกว่า AirDrop AirDrop มีของดีไหม แต่ผมว่ามีของดีนะ <laughs> ของดีออกตั้งเยอะตั้งแยะ นั่นไง โอ้ยสายยกมา โอ้โห ช่องยังเยอะ คุ้มแล้วรอบนี้ <laughs> คุ้มแล้ว ต่อให้โดนแย่งห้องอันนั้นไปก็ ถือว่ายังคุ้มอยู่ <laughs> โอเค โอ้โห ต้องมาเรียงอีกแล้ว เรียบร้อย โอเค ไหน ปิด AirDrop เอาไว้ <laughs> หลอกเขาไว้ ถึงบ้านพักแล้ว อะไรนะ ประตูตู้เย็นยังปิดอยู่ ผมคิดว่าไม่น่าจะ ผมว่าไม่น่ามีคนมาฟาร์มหรอก เดี๋ยวไปดูห้องด้านบนหน่อยดีกว่า เปิดไปก่อนเลย ไอ้กระเป๋านั่นค่อยมาดูทีหลัง ไอ้กล่องสีน้ำตาล โอเค ไม่มีกุญแจ ดู เฮ้ย คงไม่ใช่หรอกมั้ง <laughs> คงไม่ใช่หรอกมั้ง โอเค เก๊ ชั้นล่างก่อนเลย DVD โอเค DVD นี้เก็บไปด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าเห็นบางทีมาในสายข่าวก็แพงอยู่เหมือนกัน เปเลกา โอ้โห DVD 2 อัน แต่ผมไม่เอาแล้วกัน คิดว่าไม่น่ามีคนมาหรอก กลัวมีคนมาเหมือนกันนะ เพราะว่ายังไม่ได้ฟาร์ม บ้านนี้ยังไม่ได้ฟาร์ม ไม่มีฮะ ด้านล่างนี่ก็น่าจะเป็นบอร์ดกองเอกสาร มีเงิน โอเค ห้องเซฟ นี่แหละ ต้องเปิดตอนนี้ เพราะว่าเราจะไปออกแล้ว ตู้เซฟ ตู้เซฟ ไหนดูซิ เฮ้ย กระน้ำ รูปปั้น โอ้โห เรดิโอกับ รูปปั้นจริง แต่เป็นรูปปั้นปูนปลาสเตอร์นะ <laughs> เอาอันนี้ โอเค ได้เรดิโอไปอยู่ แต่น่าเสียดายแฮะ ที่ว่ามันเป็น แถว3ช่อง เอา เฮ้ย บอทนะ อย่าเป็นคนเชียวล่ะ <laughs> รูปปั้นปูนปลาสเตอร์นี่คงเอาไปไม่ได้อะ อันนี้ โอเค โอเค เอาอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาอันนี้ โอเค ไหน PC บอทอย่าขึ้นมาล่ะ อู้ โอ้โห ของม่วงออกอีกแล้ว ออกดีจะจัดเลยช่วงนี้ ช่วงนี้ของม่วงของทองออกดีมาก นี่เหรียญ <laughs> เหรียญทองออกด้วย ดักเปอร์จี้ อ้าว เบอร์3ตาย โอ้โห airdrop ผมไม่ไปเอาหรอก มันดูโล่งโจ้งเกิน ปล่อยให้เพื่อนเราไปเอาเลย โล่งโจ้งแบบนั้นเดี๋ยวเผื่อโดนดักได้ โอ้ โห อันนี้ก็ดีแฮะ airdrop ไหนดูซิ ขอของดีๆหน่อย โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร เราได้ของดีมาเยอะแล้ว นี่กล่องเขียวที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ นี่แหละที่ผมได้ Target Mod แต่ไม่ได้อยู่ในช่วงอัดคลิป <laughs> เป็นอยู่ในช่วงเล่นนอกรอบ เฮ้ย มาปะเนี่ย โอ้โห เชือกพาราคอร์ดเฉยวะ <laughs> นึกว่าจะได้ของแดง อุตส่าห์ว่าใจเต้นตุ่มๆเลย <laughs> เอาเชือกไป โอเค ไม่มีละ ออก เรียบร้อย 200,000 เกมที่ 5 ผมเกิดในโกดังจุดซื้อขาย ก็เดี๋ยวขึ้นมาเช็คก่อนเลย เผื่อมีคนวิ่งมา มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย ดูเหมือนจะไม่มี ไม่มีนะ เฮ้ย โอเคบอทยิง <laughs> กล่องแดง ไหน ขอของทองหน่อย เฮ้ย ของทองแน่ๆ ของกล่องเหลือง ด้านในผมฟาร์มไปแล้ว <laughs> เกลือ โอ้ อันนี้ก็ได้ถุงปุ๋ย ด้านในเกลือจัดเลย เสื้อแจ็คเก็ต มีอะไรไหม ไม่มีแฮะ ไปดีกว่า เดี๋ยวไปเข้าคอกม้าดีกว่า โอเค เดี๋ยวแวะบ้านนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าบ้านนี้บางทีเจอของดีๆอยู่ นี่ไง <laughs> ของม่วงอีกแล้ว เนี่ย ช่วงนี้ drop ดีมากเลย ของม่วงของทองเนี่ย ในเสื้อแจ็คเก็ต โอเค ไม่ม่วง อันนี้อาหาร ตู้เย็น ตู้เย็นก็มีอาหารแฮะ โห พร้อมเลย <laughs> เดี๋ยวไปเลยดีกว่า ถึงแล้ว อันนี้ไอ้บอท อันนี้ไอ้บอทอีเวนต์ กล่องยังไม่เปิดงั้นเหรอ เฮ้ย เรามาถึงคนแรกงั้นเหรอเนี่ย กล่องเหลือง ปืนอะไรเนี่ย ไม่น่าใช่ M16 อยู่แล้ว โอเค AK ได้ AK เฉย โอ้กล้องคูณ4เอาไปขายได้แพงอยู่ อันนี้ กล่องแดง กล่องแดงก็ขอระเบิดหน่อย เอาไว้ไปปา <laughs> เฮ้ย ไม่แน่นะ เดี๋ยวลองไปปาเช็คหน่อยดีกว่าว่ะด้านบน เพื่ออาจจะโดนดักอยู่ อุ้ย โอ้ นี่ไง <laughs> จริงด้วย
Enemy detected.
ไอ้ฟอ มีคนดักอยู่ด้านบนจริงด้วย เฮ้ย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 เขาเล่นว่ะ เฮ้ย เขาเล่นว่ะ ถอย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 เดี๋ยวไปอัดแก้ปวดก่อน โอ้น่ากลัว น่ากลัว พวกนี้ถ้ายิงแล้ววิ่งไล่แล้ว ในขณะที่เรายังไม่ได้กินแก้ปวดนี่น่ากลัวนะ <laughs> นี่ไง ขึ้นอยู่ด้านหน้า ขึ้นมาแล้ว ใกล้ใกล้หรือไกลอ่ะ เฮ้ย นี่ไง โอ้ย ไม่ทัน โอ้โห เขาวิ่งไล่เลยแฮะ ดุจัด ไหนไหนไหนขอดู replay หน่อย นี่ไงเขาลงมาแล้ว แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเราวิ่งไปนู่น แล้วเขาก็วิ่งไล่เรา นี่ไง <laughs> น่ากลัวจัด กำลังกินแก้ปวดด้วย จ๊ะเอ๋ เออ โอ้โห M61 แน่เลยกระสุน ร่วงอย่างไว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเล่นปืน T951 คลิปหน้าผมว่าจะไปลองเล่นแบบอื่นอยู่ และจะเป็นปืนอะไรรอติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆที่มีให้นะครับ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายครับ